ตอนที่สามร้อยเก้าสิบแปดอิสระและง่ายต่อการยอมรับความพ่ายแพ้งอและยืดได้การทักทายถังอูหลินต่อหน้าผู้คนจำนวนมากหมายความว่าอย่างไรมันไม่ชัดเจนไปกว่านี้แล้วเขายอมจำนนในนามของทั้งห้าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งห้ายอมจำนนต่อถังอูหลินและหุ้นส่วนของเขาและยอมรับตำแหน่งของถังอูหลินในฐานะผู้นำกลุ่มอย่างแท้จริงในตอนแรกนักเรียนคนอื่นค่อนข้างลังเลแม้ว่าถังอูหลินและคนอื่นๆจะชนะเมื่อวานนี้แต่พวกเขาก็ชนะอย่างหวุดหวิดในแง่ของความแข็งแกร่งแต่ละคนทั้งห้ายังคงเป็นผู้นำแต่ในขณะนี้การยอมจำนนของเหล่ากุ้ยชิงหมายความว่าไม่มีใครในชั้นเรียนหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งสามารถสั่นคลอนตำแหน่งของถังอูหลินในฐานะหัวหน้าชั้นเรียนได้ในตอนแรกเขาเป็นหัวหน้าตัวจริงของคลาสหนึ่งเกรดหนึ่งหลังจากหยุดครู่หนึ่งถังอูหลินยิ้มอีกครั้งพยักหน้าให้เขาและเดินไปที่ของเขาเหล่ากุ้ยชิงกลับไปที่ที่นั่งของเขาตามธรรมชาติและรอยยิ้มตามปกติปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอีกครั้งราวกับว่าเขาเพิ่งทำเรื่องเล็กน้อยเจิ้งอี้หรานกำลังยืนถัดจากหยางเหนียนเสียในขณะนี้ม้วนริมฝีปากของเธอไม่น่าแปลกใจที่ชูหยูเฉิงยอมแพ้เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาไม่ดีเท่าเหล่ากุ้ยชิงผู้ชายคนนี้เก่งจริงๆฉันคิดว่าฉันทำไม่ได้อย่างหน้าร้อนติดตูดเย็นชาของใครบางคนหยางเหนียนเสียพูดอย่างสบายๆเรียนรู้สักนิดคุณสามารถงอและยืดได้และคุณก็เป็นผู้ชายที่แท้จริงอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับถังอูหลินแล้วเหล่ากุ้ยชิงใจกว้างน้อยกว่าและจิตใจและวิสัยทัศน์ของเขาแย่กว่าเล็กน้อยอูหลินเป็นทีมผู้นำและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขายังไม่ดีพอสมชื่อจริงๆคุณเชื่อหรือไม่เจิ้งอี้หรานเงยหน้าขึ้นมองหยางเหนียนเซียหยางเหนียนเซียถามกลับว่าคุณยังไม่เชื่ออีกหรือเจิ้งอี้หรานตะคอกฉันต่างจากคุณเจ้าวิญญาณพิษของเราเน้นที่การฆ่าด้วยการโจมตีครั้งเดียวแล้วถ้าเขาแข็งแกร่งล่ะเมื่อเขาโดนพิษงูหยกฟอสฟอรัสของฉันเขาจะไม่สามารถอยู่หรือตายได้ทำไมฉันต้องเชื่อด้วยหยางเหนียนเสียยักไหล่และพูดว่าแล้วแต่คุณฉันจะกลับไปที่ที่นั่งก่อนเมื่อเห็นเขาจากไปเจิ้งอี้หรานก็พูดด้วยเสียงต่ำด้วยความดูถูกเหยียดหยามไม่มีทางสายตาของเธอจับจ้องไปที่ถังอูหลินอีกครั้งแต่เธอไม่รู้ว่าวิธีที่เธอมองถังอูหลินเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวจริงๆและการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสิ่งที่เธอไม่อยากยอมรับชั้นเรียนยังคงอยู่ในช่วงเซสชั่นและเฉินยี่และวู่ฉางคงยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเกมเมื่อวานนี้ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าคุณแล้วใครสามารถเข้าเรียนที่วิทยาลัยเชรคได้นั้นไม่ได้ฉลาดนักเพียงแค่ตัดสินด้วยตัวคุณเองสิ่งที่คุณเห็นในสนามรบคือผลลัพธ์เสมอต่อให้มีพละกำลังแข็งแกร่งแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีตรงกันข้ามถังอูหลินรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดเมื่ออยู่ในชั้นเรียนทุกวันตอนนี้ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาไม่อ่อนแอแล้วและความจำของเขาก็ดีมากเขาสามารถจำสิ่งที่เรียนรู้ในชั้นเรียนได้อย่างง่ายดายและร่างกายของเขาก็โล่งใจได้ในช่วงเช้าของการเรียน ในตอนบ่ายเขาจะฝึกฝนการตีเหล็กต่อไปและในตอนเย็นเขาจะฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาสำหรับการต่อสู้จริงเขาไม่มีเวลามากนัก สามวันต่อมาจะมีการแข่งขันแลกเปลี่ยนระหว่างพวกเขากับชั้นคลาสสองแค่สามวันก็ไร้ประโยชน์ที่จะบดปืนก่อนการต่อสู้พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมาชิกของคลาสสองจะเป็นใครและพวกเขาไม่มีอะไรต้องเตรียม หยวนเอินและเล่อเจิ้งหยูจะปรากฏตัวบนเวทีอย่างแน่นอน สำหรับพวกเขาทางอูหลินได้พูดคุยถึงกลยุทธ์บางอย่างกับคู่หูของเขาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าหยวนเอินจะแข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากเข้าสู่อาณาจักรสิ่งแวดล้อมทั้งสี่ สามวันต่อมา วันนี้ฉันจะไปดูการแข่งขันระหว่างสองชั้นเรียนของคุณเป็นการส่วนตัว ทางสถาบันจะให้คะแนนผลงานเป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะ ใช่เย่เอ๋อกล่าวกับเฉินยี่วูฉางคงและครูใหญ่ของคนแรกชั้นประถมศึกษาปีที่สองยืนอยู่ตรงหน้าเธอ นี่ วู่ฉางคงและเฉินยี่ชำเลืองมองกันและกัน จากนั้นมองไปที่ครูประจำชั้นคลาสหนึ่งและสองซึ่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ในฐานะคณบดีของชั้นนอกโดยปกติผู้อาวุโสใช่จะไม่สนใจมากนักในระดับของเธอเธอใช้เวลาฝึกฝนมากขึ้นในฐานะปรมาจารย์แห่งวิญญาณ แม้แต่การเข้าสู่อาณาจักรของโต้หลัวที่มีฉายาก็ไม่ใช่ขั้นตอนเดียวและทั้งหมดเราจะต้องฝึกฝนต่อไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเอง และทำให้พลังงานมหาศาลของตัวเองคงที่ควบคู่ไปกับการให้ความอบอุ่นและการบำรุงชุดเกราะจึงสามารถชะลอความแก่ได้ แต่ตั้งแต่เข้าเรียนชั้นปีแรกนี้ความสนใจของไช่เย่เอ๋อที่มีต่อนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไช่เย่เอ๋อนี้ปรากฏตัวมากกว่าหนึ่งครั้งในชั้นเรียนหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเมื่อการแข่งขันคัดเลือกชั้นเรียนจัดขึ้นในวันนั้น นอกจากพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวซึ่งเป็นผู้ตัดสินและนักบำบัดแล้วไช่เย่เอ๋อก็อยู่ที่นั่นจริงๆแต่เธออยู่ในที่ที่นักเรียนมองไม่เห็น ไม่ต้อนรับผู้อาวุโสใช่ชำเลืองมองไม่กี่คนที่อยู่ข้างหน้าเขา แน่นอน ยินดีต้อนรับเฉินยี่กล่าวอย่างเร่งรีบไช่เย่เอ๋อมักไม่ใส่ใจกับสิ่งเล็กน้อยเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะผู้อาวุโสใช่แสดงด้านที่แข็งแรงของเธออย่างเต็มที่ วู่ฉางคงและเฉินยี่ก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันพวกเขากำลังจะแข่งขันกับคลาสหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่สองในตอนเช้าแต่พวกเขาถูกเรียกโดยการสื่อสารนำทางวิญญาณจากไช่เย่เอ๋อ ในฐานะคณบดีของวิทยาลัยชั้นนอกข้อกังวลของผู้อาวุโสใช่เทียบเท่ากับการยกระดับการแข่งขันนี้ไปสู่ระดับสถาบันการศึกษา แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เฉินยี่และวู่ฉางคงต้องการเห็นความแตกต่างของเกรดหนึ่งไม่ใช่อายุหนึ่งปี แต่เป็นสามปีพวกเขาเองไม่ได้มองโลกในแง่ดีมากเกินไปเกี่ยวกับชัยชนะของชั้นเรียนในเกรดหนึ่ง แม้ว่าจะมีห้าคนในรายชื่ออัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่อยู่ในรุ่นที่หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งหลังจากเข้าโรงเรียนอย่างน้อยก็จนกว่าจะสำเร็จการศึกษา ข้อมูลทั้งหมดในโรงเรียนจะถูกเก็บเป็นความลับจากโลกภายนอกอันดับของพวกเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไปหลังจากเรียนที่วิทยาลัยเชรคเป็นเวลาสามปีการพัฒนาก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย เพื่อเป็นข้อสังเกตจากสถาบันการศึกษาหากคุณแพ้มากเกินไป มันจะเป็นผลกระทบครั้งใหญ่ต่อเกรดแรกอย่างแน่นอน การแข่งขันชกมวยมีชีวิตชีวามากในวันนี้นักเรียนจากห้องหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและห้องหนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมาเร็ว นักเรียนในชั้นเรียนที่หนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโดยทั่วไปมีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ ปีและนักเรียนในชั้นเรียนที่หนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สองโดยทั่วไปจะมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี เนื่องจากมีการจำกัดอายุสูงสุดในการรับเข้าเรียนแต่ไม่มีการกำหนดอายุขั้นต่ำจึงทำให้อายุไม่เท่ากัน ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนักเรียนมีความกระตือรือร้นที่จะลองแต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองดูสงบกว่ามากผ่านไปหนึ่งปีแล้วและเห็นได้ชัดว่ามันสงบลงมาก ที่ด้านหน้าของชั้นหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สองยืนอยู่ที่นั่นหยวนเอิน ถ้าดูให้ดีจะพบว่านักเรียนห้องหนึ่งชั้นคลาสสองเชื่อเธอมาก เมื่อมีการเคลื่อนไหวใดๆตราบใดที่เธอมองข้ามเธอจะเงียบลงทันที พูดค่อนข้างชัดว่าคลาสหนึ่งของเกรดสองนั้นมีความเหมือนโดยรวมมากกว่า หลังจากการพิจารณาคดีในห้องเรียนที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนบรรยากาศก็มีความกลมกลืนกันมากขึ้น แม้แต่เหล่ากุ้ยชิงก็ยอมรับความพ่ายแพ้ และนักเรียนธรรมดาก็ไม่มีเหตุผลที่จะกำหนดเป้าหมายไปที่ถังอูหลินอีกครั้ง เป็นเพียงว่านิสัยที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่วิทยาลัยเชรคนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปรับปรุง ถังอูหลินจ้องมองไปที่หยวนเอินที่อยู่ตรงข้ามเขาและหยวนเอินก็มองมาที่เขาเช่นกันไม่มีการสื่อสารระหว่างทั้งสองฝ่าย และตอนนี้พวกเขาทั้งสองเป็นตัวแทนของชั้นเรียนในฐานะผู้ตรวจสอบในเกมการสื่อสารนี้เป็นฝ่ายตรงข้าม ขณะนี้มีครูกลุ่มหนึ่งยื่นเข้ามา คนที่เดินนำหน้าพวกเขาเพิ่งพบกันเมื่อไม่กี่วันก่อนคือพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวที่น่าทึ่งเดินเคียงข้างเธอคือคณบดีของลานด้านนอก ใช่เย่เอ๋อแต่ถังอูหลินประหลาดใจหลังจากค้นพบสิ่งนี้ใช่เย่เอ๋อจงใจละหลังวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวไปคอรึ่งก้าว พวกเขาทั้งหมดมีฉายาว่าโต้หลัวและด้วยสถานะที่สูงเช่นนี้ในสถานศึกษาผู้อาวุโสใช่ยังตามหลังวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวครึ่งก้าว ซึ่งหมายความว่าในวิทยาลัยเชรคสถานะของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวนั้นสูงกว่าใช่เย่เอ๋อด้วยซ้ำ ความสามารถหลักของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวคือการรักษาเสริมสถานะจะสูงลิ่วได้ต้องมีความลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ตอนที่สามร้อยเก้าสิบเก้า มังกรสองตัวมาถึงพร้อมกัน หลังจากสมาชิกสองคนของศาลาเทพสมุทรก็คือคนที่ทางอูหลินเคยพบมาก่อนคนนี้ก็มาด้วยแม้ว่าคุณหลี่จะไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรแต่สถานะของเขาในสถานศึกษาจะต้องสูงมาก เบื้องหลังทั้งสามคนนี้คือครูใหญ่สองคนของชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเฉินยี่และวู่ฉางคงอาจารย์มืออาชีพมาร่วมชมพิธีด้วย หัวหน้าเครียดนิดหน่อยเซี่ยเซี่ยโน้มตัวเข้าไปในหูของถังอูหลินและกระซิบ ถังอูหลินกล่าวว่าเราจะทำให้ดีที่สุด ใช่ใช่เซี่ยเซี่ยพยักหน้าเมื่อแอบเหลือบมองหยวนเอินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยเหตุผลบางอย่างเขามักจะรู้สึกว่าหยวนเอินในวันนี้แตกต่างจากปกติ เราเป็นเพื่อนบ้านกันในวันธรรมดาดังนั้นจึงไม่ชัดเจนนักวันนี้เธอยืนอยู่หน้าห้องคลาสสองและเซี่ยเซี่ยรู้สึกผิดเล็กน้อยกับความรู้สึกครอบงำแบบนั้น เขายังจำเหตุการณ์ตอนที่เขาซ้อมกับหยวนเอินได้ไม่นานเมื่อคิดถึงตอนนี้ฉันยังคงมีความกลัวอยู่ ครูบาอาจารย์ทุกคนนั่งบนพลับพลาพิธี พวกเขาเพิ่งนั่งลงอย่างมั่นคงเมื่อมีอีกสองคนเดินเข้ามาที่ทางเข้าเวทีประลองทั้งสองเดินเข้ามาในขณะที่คุยกัน พูดให้ชัดคือพวกเขาดูเหมือนจะโต้เถียงกัน คุณมาทำอะไรที่นี่ชายชราทางซ้ายพูดกับชายชราทางขวาด้วยท่าทางรังเกียจ ข้าจะมาดูศิษย์ของข้าสังหารทุกทิศทุกทางอย่างน้อยสำหรับการตีเหล็กเจ้าพวกตัวเล็กๆชั้นสองไม่ดีแน่ ข้าจะดูว่าเขาจะดีขึ้นไหมแล้วเจ้าละมาทำอะไรที่นี่ที่จะหดกลับเข้าไปในเกาะซีก็อดคุณวิ่งออกไปเพื่ออะไรนี่คือลานด้านนอกไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะมา ฉันจะดูว่าศิษย์ของฉันดีขึ้นหรือไม่ฉันได้ยินว่าศิษย์ของฉันเอาชนะเสือขาวได้ขอฉันดูว่าการพัฒนาของเขาเป็นเพราะเขาเข้าใจความรู้พิเศษที่ฉันสอนเขาหรือไม่ เฮ้คุณกำลังสอนผายลมอะไร ก็แค่สิ่งที่คุณพูดอย่าทำให้ลูกศิษย์เข้าใจผิด เจ้าทำได้เจ้าทำอะไรได้อีกนอกจากบ้าบ้าบอบอและไร้ยางอายข้าบอกเจ้าได้ ไอ้เฒ่าบ้าถ้าเจ้าสอนศิษย์ของข้าไม่ดี เจ้าจะต้องตาย ฉันตายแล้วเหรอคุณกำลังฆ่าฉันเหรอมาเลย อย่าคิดว่าฉันไม่กล้า มันก็แค่งานแมวสามขาของคุณถ้าคุณมีความสามารถเราจะเข้าชิงและเอาชนะคุณทุกนาทีจนกว่าคุณจะดูแลตัวเองไม่ได้ คุณผายลม สองคนที่เดินเข้ามาอย่างเสียงดังคือปรมาจารย์นักตีเหล็กของถังอูหลิน มังกรอัคคีเฟิงวู่หยูและปรมาจารย์ของเขามังกรเกราะแดจั่วซื่อ ในขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันสายตาของพวกเขาก็จับจ้องไปที่ถังอูหลิน โชคดีที่พวกเขายังคงมีสติและไม่ได้ไปที่พลับพลาโดยตรง เมื่อเห็นไช่เย่เอ๋อพวกเขาทั้งหมัดพยักหน้าหน้าค่าให้ไช่เย่เอ๋อแต่เมื่อสายตาของพวกเขาสบเข้ากับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวดวงตาของพวกเขาก็ตรง อย่าลี่ทำไมวันนี้คุณถึงมาที่นี่จั่วซื่อตอบสนองอย่างรวดเร็วและเขาก็อยู่ต่อหน้าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวในพริบตา วิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวชำเลืองมองเขาฉันจะเป็นผู้ตัดสิน อย่าลี่ไม่เจอกันนานเฟิงวู่อยู่ปรากฏตัวขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของเธอแล้วเอามือถูกันและพูดด้วยความรู้สึกลำบากใจ ทั้งอูหลินฝึกฝนด้วยเนตรมานแม่งว่าจะมีระยะห่างจากพลับพลามากเมื่อเขาเห็นการแสดงออกของมิสเตอร์เฟิงเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อไหร่ครูคนนี้จะขี้อายทำไมเขาหน้าแดง เย่เอ๋อเราจะหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรจั่วซื่อกล่าวกับไช่เย่เอ๋ออย่างกล้าหาญ ไช่เย่เอ๋อกลอกตาทำไมพวกนายสองคนถึงมาอยู่ที่นี่เงียบซะถ้านายอยากดูเกมไม่งั้นนายควรออกไปโดยเร็ว จั่วซื่อกล่าวด้วยใบหน้าที่ชอบธรรม ในฐานะหนึ่งในผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรของวิทยาลัยเชรคเป็นเรื่องปกติที่ฉันจะมาดูการขยายขอบเขตของศาลาภายนอก ช่างตีเหล็กที่มาเข้าร่วมในสนุก เกิดอะไรขึ้นกับช่างตีเหล็กถ้าไม่มีช่างตีเหล็กของเราคุณจะใส่ชุดเกราะได้ไหม คุณเชื่อหรือไม่เมื่อคุณได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่สี่ฉันบอกเด็กคนนั้นว่าเจิ้นหัวว่าอย่าทำก้นให้คุณและให้คุณใช้ชุดเกราะ วู่อยู่ฉันอดทนกับแกมานานแล้วต่อหน้ายาลี่อย่าก้าวร้าวนักมิฉะนั้นฉันจะแข่งกับแกจริงๆฉันเกรงว่าคุณจะไม่รอด ดังนั้นขึ้นไปเดี๋ยวนี้ คุณสองคนพอแล้ววิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว น่าแปลกที่คนสองคนที่โต้เถียงกันไม่หยุดก่อนหน้านี้เงียบลงทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเธอแม้ว่าพวกเขาจะยังคงบ่นอยู่แต่พวกเขาก็ไม่ได้ส่งเสียง ใช่เย่เอ๋อกล่าวว่าพวกคุณมาสาย นั่งแถวที่สองอย่าส่งผลกระทบต่อเกมการแลกเปลี่ยนของเด็ก โอ้เฟิงวู่อยู่ยืนขึ้นและเดินกลับไป ตกลงฉันจะนั่งข้างหลังคุณจั่วซื่อกระพริบและปรากฏตัวตรงแถวที่สองของพลับพลาหันหน้าไปทางวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัว เฟิงวู่อยู่ก้าวถอยหลังและจ้องมองเขาทันที จั่วซื่อไม่ยอมแพ้เลย และทั้งสองคนผลักและผลักในทันที ถ้าเงียบไม่ได้ก็ออกไปก่อนวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โตหลัวขมวดคิ้ว เงียบจั่วซื่อชี้ไปที่เฟิงวู่อยู่ทันทีและพูด วิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวหันศีรษะของเขาในขณะนี้และภายใต้การจ้องมองที่แผดเผาของเธอมังกรเฒ่าทั้งสองก็สงบลงอย่างเชื่องช้าและเข้าประจำตำแหน่งตามลำดับ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้หันกลับมาอีกครั้งและมองไปที่ผู้ชม ผู้เฒ่าใช่ชี้ไปที่เฉินยี่ ในเวลานี้มีการติดตั้งแท่นตีเหล็กขนาดใหญ่สองแท่นบนวงแหวนซ้อมแล้ว การแลกเปลี่ยนในวันนี้ระหว่างสองคลาสนั้นครอบคลุมเริ่มจากอาชีพย่อยการตีขึ้นรูปการออกแบบการผลิตและการซ่อมแซมจากนั้นการต่อสู้ที่แท้จริงก็มาถึง นักเรียนชั้นคลาสหนึ่งและสองสวัสดีฉันชื่อเฉินยี่ครูใหญ่ของชั้นคลาสหนึ่งฉันจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันแลกเปลี่ยนในวันนี้ ผู้ตัดสินจะเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์โต้หลัวและพระจันทร์สีเงินทั้งสองคนรับผิดชอบหลังจากหารือกับครูใหญ่ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ฉันตัดสินใจว่าการแข่งขันย่อยระดับมืออาชีพสี่รายการจะจัดขึ้นในรูปแบบของข้อเสนอเพื่อประหยัดเวลาตอนนี้ได้โปรดส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันตีเหล็ก ใช่ ในการแข่งขันแลกเปลี่ยนภายในวิทยาลัยนี้หัวหน้าทีมของทั้งสองฝ่ายเป็นผู้บัญชาการของทั้งสองฝ่าย ทั้งอูหลินเดินตรงไปที่เวทีการแข่งขันปลอมแปลงการแข่งขันเขามีหน้าที่ เฟิงวู่อยู่พูดอย่างภาคภูมิใจกับจั่วซื่อที่อยู่ข้างๆเขาฉันจะให้คุณดูว่าการบดขยี้คืออะไร จั่วซื่อกล่าวว่านั่นไม่ใช่ความสามารถของลูกศิษย์ของฉันเองเกี่ยวอะไรกับเจ้า ฉันเป็นอาจารย์ช่างตีเหล็กของเขาทำไมมันไม่เกี่ยวกับฉันเลยเฟิงวู่อยู่พูดอย่างโกรธเคือง จั่วซื่อกล่าวว่าเอาล่ะฉันจะถามคุณเมื่อหลานชายของฉันมา การตีเหล็กจะอยู่ในระดับใด ระดับห้าเฟิงวู่หยูตอบโดยไม่ลังเล แล้วตอนนี้อยู่ระดับไหนล่ะจั่วซื่อถาม ระดับห้าสายเกินไปเมื่อเฟิงวู่หยูรู้ตัว จั่วซื่อพูดอย่างเหยียดหยามเมื่อฉันมาที่นี่ศิษย์ของฉันอยู่ระดับห้า ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นอัจฉริยะของช่างตีเหล็ก และตอนนี้เขายังคงเป็นระดับห้าซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณซึ่งเป็นขยะของอาจารย์ไม่ได้ปรับปรุงที่ทั้งหมด คุณผายลมนั่นไม่ใช่วิธีการนับเมื่อพูดถึงถังอูหลินเฟิงวู่อยู่ก็หมดความอดทนเขาไม่พอใจกับศิษย์คนนี้ไปมากกว่านี้ เขาคว้าคอเสื้อจั่วซื่อ จูฉีไม่ได้ขัดขืนเพียงแค่ตะคอกอย่างเย็นชาคุณต้องการที่จะรุกรานคนต่อไปหรือไม่ เฟิงวู่อยู่พูดด้วยความโกรธทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น จั่วซื่อยิ้มคุณเป็นอาจารย์ของลูกศิษย์ของฉัน ส่วนฉันเป็นบรรพบุรุษหลักของเขาเราอยู่ข้างหลังเราสองชั่วอายุคนเมื่อคุณเห็นฉันแม้ว่าคุณจะไม่เรียกฉันว่าอาจารย์ คุณก็ควรเรียกฉันว่าอาถ้าคุณทำอะไรกับฉันคุณไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ฉันขุ่นเคืองมันคืออะไร พวกเจ้าสองคนออกไปวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวหันศีรษะของเขาอีกครั้งในตาของเขามีแววไม่ปราณีอยู่แล้ว เฟิงวู่อยู่ปล่อยมืออย่างรวดเร็วลดศีรษะลงราวกับว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอจั่วซื่อกางมือราวกับว่าเขาไม่มีอะไรจะนั่ง จากนั้นพระหัตถ์ขวาก็สะบัดจากมุมพระโอเบื้องซ้ายไปยังมุมพระโอษฐ์เบื้องขวาเหมือนรูดซิปเพื่อแสดงว่าจะไม่ตรัสอีก ในที่สุดมังกรทั้งสองของเชรคก็สงบลงในครั้งนี้ผู้อาวุโสใช้ยิ้มข้างหูของพระวิญญาณบริสุทธิ์และพูดว่านั่นคุณคุณสามารถปราบมันทั้งสองได้ฉันไม่คิดว่าเข้าศาลาจะเก่งเท่าคุณในด้านนี้ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์โต้หลัวส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาสองคนพวกเขาเป็นเพียงสมบัติที่มีชีวิตที่ไม่มีวันเติบโต ในเวลานี้บนเวทีการแข่งขันถังอูหลินและนักเรียนจากห้องหนึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่เข้าร่วมในการแลกเปลี่ยนการตีเหล็กได้ปรากฏตัวบนเวทีแล้ว คู่ต่อสู้ของถังอูหลินเป็นเด็กผู้ชายที่ดูเหมือนจะอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดปีเขาแก่กว่าถังอูหลินอย่างเห็นได้ชัดเขามีรูปร่างหน้าตาธรรมดาและรูปร่างปานกลาง ดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ฝ่ามือคู่หนึ่งกว้างเป็นพิเศษและแขนหนาเป็นพิเศษท่าทางของเขาสงบมากหลังจากที่เขามาถึงเวทีเขาก็จับจ้องไปที่แท่นตีเหล็กตรงหน้าและไม่มองไปที่ถังอูหลิน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะต้องเป็นกรรมการปลอมแปลงรุ่นที่หนึ่งของเกรดสองและเกรดสองทั้งหมด เมื่อเห็นสภาพของคู่ต่อสู้ถังอูหลินก็อดไม่ได้ที่จะแอบพยักหน้าในใจมันไม่ง่ายเลยที่จะชนะการแข่งขันครั้งนี้ สวัสดีผู้อาวุโสฉันถังอูหลินถังอูหลินทักทายอีกฝ่าย สมาชิกคณะกรรมการการตีเหล็กชั้นสองเงยหน้าขึ้นมองเขาและพยักหน้าให้เขาชั้นหนึ่งชั้นสองเหอเสี่ยวเผิง